ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ กับช่องแหม่มตั้มแฟมิลี่ค่ะ พบกับแหม่มวันนี้นะคะ ก็มีเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ เป็นสุขภาพในช่องปากนะคะ มาฝากกันอีกแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีปัญหาเรื่องมีกลิ่นปากนะคะ ปัญหาเนี้ยคือมันมีด้วยกันแบบกันเกือบทุกคนแหละเนาะก็แต่ว่าวิธีการแก้ไขเพื่อนๆส่วนใหญ่นะก็จะแปรงฟันใช่ การแปรงฟันเช้าเย็นนะคะ หรือว่าหลังอาหารนะคะ ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพฟันเหงือกนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกลิ่นปากไม่ให้มีกลิ่นปากด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยทำครบทุกอย่างแล้วและยังมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากอีกนะคะแหม่มก็เคยมีปัญหานี้เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่ว่าเราอาจจะมีคราบหินปูนในช่องปาก แต่ยังไม่ได้ไปขูดหินปูนนะคะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีปัญหาที่แบบ แปรงฟันไปสักครู่ในกลิ่นปากมันก็หอมสดชื่น แต่พอหลังจากแปรงฟันสักพักหนึ่งมันทำให้กลิ่นปากมันกลับมาอีกแล้วอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็มาลองเอาสูตรนี้ของแหม่มไปทดลองทำดูกันได้นะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะเลยนะคะ แต่เทรนก็มีอยู่2ตัวนี้นะคะ ก็เป็นมะนาวนะคะกับเกลือนะคะ สูตรนี้เนี่ยจากที่ลองใช้ดูเนี่ยคือมันช่วยในเรื่องของ ลดกลิ่นปากนะคะ ช่วย ทำให้คราบหินปูนที่มันอยู่ตามฟันเนี่ยแบบรู้สึกว่ามันลดลงนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรเรามีแผลในปากนะคะ เหงือกอักเสบตรงไหน มีแผลร้อนในในปากรู้สึกว่าสูตรนี้เนี่ยตอนใช้แรกๆมันจะรู้สึกจี๊ดจี๊ดจี๊ดนิดนึงแต่ หลังจากนั้นรู้สึกว่าแผลมันหายไวขึ้น อันนี้คือถ้าเพื่อนๆเรามีแผลในปากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากจากมีแผลในช่องปากนะคะ แผลร้อนใน หรือว่าเป็นกลิ่นปากจากมีคราบหินปูนในช่องปากเนี่ย สูตรนี้ใช้ได้ผลดีเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ทำง่ายนะคะ ของก็อยู่ในครัวนะคะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะทดลองทำเนี่ยก็สามารถเอาสูตรนี้ไปทดลองทำดูกันได้เลยนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ ไปชมกันได้เลยจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการทำ สูตรดูแลสุขภาพในช่องปากลดกลิ่นปากทำให้เหงือกหรือว่าแผลร้อนในในช่องปากหายเร็วขึ้นนะคะลดคราบหินปูนลงนะคะได้1ระดับเลยทีเดียวมันทำให้กลิ่นลมหายใจของเราหลังจากการแปรงฟันในทุกๆครั้งเนี่ยคือไม่ทำให้กลิ่นปากกลับมาไวนะคะก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยก็สนใจสูตรเนี้ยก็สามารถเอาไปทดลองทำดูกันได้เลยนะคะชื่นชอบวิดีโอนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์วิดีโอนะคะกดติดตามช่องแหม่มตั้มแฟมิลี่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย